วันนี้เรามีโอกาสเดินทางไปที่แห่งหนึ่งครับย่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่นี่เป็นชุมชนของคนไร้บ้านหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตอกสาเกนั่นเองครับเป็นโอกาสดีครับสำหรับวันนี้เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันครบรอบวันเกิดของคุณเอหรือมาดามเอที่เรารู้จักนั่นแหละครับซึ่งวันนี้เองก็ได้พาครอบครัวมาร่วมแจกข้าวให้กับคนไร้บ้านที่นี่กันแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับชุมชนที่ตอกสาเกสำหรับใครหลายคนอาจไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ครับแต่สำหรับคนที่นี่แล้วเชื่อว่าการได้รับอาหารมื้อนึงก็เหมือนกับการได้รับโอกาสให้ตัวเองได้มีแรงสู้ในวันถัดไปนั่นเองครับบรรยากาศของที่นี่นะครับเต็มไปด้วยผู้คนไร้บ้านที่มารอรับข้าวของจากที่ต่างๆที่เดินทางเข้ามาบริจาคช่วยเหลือแบ่งปันครับแน่นอนครับถ้าหากใครหลายคนที่นี่เลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากจะมานั่งรอรับของบริจาคหรือรับความช่วยเหลือแต่ก็เพราะโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเองครับรวมถึงปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ใครหลายคนต้องมาตกอยู่ในชุมชนของคนไร้บ้านแห่งนี้ครับวันนี้เราเตรียมข้าวกล่องน้ำรวมถึงขนมมาแจกจ่ายช่วยเหลือให้กับคนที่นี่ครับอาจจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่และอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนที่นี่แต่ก็พอจะช่วยเหลือแบ่งปันได้บ้างทุกคนมีท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าแถวรอกันยาวเลยทีเดียวภาพบางมุมที่เราเห็นมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งของบางอย่างอยู่กับเราอาจจะไม่มีค่าเท่ากับการแบ่งปันให้คนอื่นซะด้วยซ้ำ
ทานได้นะครับทานให้อร่อยนะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ มากครับ
สิ่งที่ผู้ให้ได้รับแน่นอนครับมันคือใจฟูขึ้นมาทันทีส่วนผู้รับก็จะเป็นเรื่องดีอยู่แล้วการเติมเต็มให้เขาในส่วนที่เขาขาดเหลือหรือมีไม่เพียงพอนั้นมันก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของเขาครับ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เรียกได้ว่าอิ่มใจทั้งคนให้และสุขใจทั้งคนรับเป็นเรื่องราวดีๆของการแบ่งปันเหมือนคำกล่าวที่มีคนบอกไว้ว่าสุขกว่าการให้คือการแบ่งปันนั่นเองครับ